สวัสดีครับ นี่คือบรรยายสรุปพัฒนาการของภูมิภาคต่างๆในเอเชีย วันนี้จะพูดถึงเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมเมโสโปเตเมีย และก็เอเชียกลาง นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหม ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญทางบกในอดีตนะครับ แต่มาเริ่มกันที่เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ก่อนเลยครับ เอเชียตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียหรือใช้คำว่าตะวันตกสุดเลยก็ว่าได้นะครับ พื้นที่ประกอบด้วย 2 คาบสมุทรใหญ่ๆ ก็คือคาบสมุทรอนาโตเลียอยู่ทางเหนือแถวๆประเทศตุรกีนะครับ แล้วก็คาบสมุทรอาหรับนะครับก็อยู่ขนาบระหว่างทะเลแดงกับทะเลอาหรับ ซึ่งอยู่ในมหาสมุทรเดียวกันนะครับ อยู่ทางตอนล่างนะครับ แล้วก็มีประเทศอื่นๆอีกนะครับ ประเทศไซปรัส ซีเรีย เลบานอนนะครับ จอร์แดน ประเทศเหล่านี้อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ซึ่งเป็นทะเลที่ใช้ร่วมกันระหว่างทวีปเอเชีย ยุโรป และก็แอฟริกา บริเวณตรงนี้เนี่ยเหมาะสมแก่การทำการเกษตรนะครับ เพราะเป็นที่ดินที่เป็นที่ดินชายฝั่งทะเล นะครับ เหมาะสมในการทำการเกษตรนะครับ แล้วก็จะมีอิรักนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่ก่อให้เกิดกำเนิดอารยธรรมสำคัญ คือบริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับ ต่อด้วยอิหร่านนะครับ อัฟกานิสถาน ซึ่งเป็น 2 ประเทศที่มีเป็นลักษณะเป็นพื้นแผ่นดินนะครับ ติดอยู่กับเอเชียกลางแล้วก็เอเชียใต้นะครับ ส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของคาบสมุทร อีกคาบสมุทรหนึ่งก็คือคาบสมุทรอาหรับนะครับ อย่างที่ว่า ก็คือมีคูเวตครับซาอุดิอาระเบีย บาห์เรน กาตาร์สหรัฐอเมริกาเอมิเรตส์โอมาน เยเมน ตรงนี้นะครับ นี่คือประเทศต่างๆที่อยู่ใน เอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับ มาดูที่ตั้งคร่าวๆก่อน เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ตั้งอยู่ระหว่างทวีปเอเชียกับยุโรป อาจจะใช้คำว่ากับแอฟริกาด้วยก็ได้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็ผสมผสานเอาความรู้นะครับจากทั้งเอเชีย ยุโรป แล้วก็แอฟริกาดินแดนตรงนี้เลยเรียกว่าดินแดน 3 ภูมิภาคนะครับ พื้นที่ราบที่ผู้คนอาศัยโดยส่วนใหญ่บริเวณอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับอย่างที่ครูบอกแถวๆซีเรียจอร์แดนเอ้ยไม่ใช่ ซีเรียเลบานอนแถวๆนั้นนะครับ แล้วก็ขยายมาเรื่อยเข้าสู่ตอนในเข้าสู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำสำคัญเลยก็คือลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสซึ่งก็ไหลออกสู่อ่าวเปอร์เซียบริเวณตรงนี้นะครับพื้นที่ราบตรงนี้ที่มีไม่มากนักเนี่ย มันลักษณะเป็นคดโค้งคล้ายเกือกม้าหรือรูปพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็มีอากาศเหมาะสมก็คืออากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็คือเวลาหน้าร้อนร้อนนะครับแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยมันมีฝนตกมีความชื้นนะครับทำให้เหมาะสมในการตั้งถิ่นฐานเหมาะกับการเพาะปลูกบริเวณตรงนี้นะครับ มีลักษณะเป็นคล้ายๆกับกรวกม้าหรือรูปพระจันทร์เสี้ยวก็เลยเรียกตรงนี้ว่าดินแดนพระจันทร์เสี้ยว นะครับ โอเค ต่อเลยครับทีนี้มาดูปัจจัยว่าทำไมตรงนี้ถึงได้กลายเป็นแหล่งอารยธรรมสำคัญของโลกได้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นอยู่บริเวณที่ลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสปัจจุบันอยู่ในประเทศอิรักกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นพื้นดินดี อากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนอย่างที่ครูว่ามีความชื้นเวลาหน้าหนาวมีฝนตกนะครับ ก็ก่อให้เกิด การตั้งถิ่นฐานของผู้คนจนสร้างอารยธรรมขึ้นมาคืออารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับ โดยชนเผ่าแรกที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็คือพวกซูเมเรียนนะครับ แล้วก็ประกอบกับดินแดนตรงนี้ตั้งอยู่ระหว่าง 3 ภูมิภาคอย่างที่ครูว่าครับคือยุโรปเอเชียแอฟริกานะครับ มันตั้งอยู่ตรงกลางพอดี และเกิดการผสมผสานทางเรื่องของวัฒนธรรมปรัชญาต่างๆ แล้วก็ก่อให้เกิดศาสนาสำคัญของโลกศาสนาก็คือจูดายนะครับ แล้วก็คริสต์อิสลามนะครับ ก็กลายเป็นดินแดน3ภูมิภาคศาสนาเกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับ ศาสนาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือศาสนาอิสลามเกิดขึ้นเพราะ ลักษณะพิเศษของเขาของดินแดนตรงนี้คือนอกจากเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำแล้วเขายังมีเขตที่เป็นทะเลทราย ความเป็นทะเลทรายนี้ก่อให้เกิดการรวมตัวของผู้คนเพื่อความอยู่รอดนะครับ ก็ทำให้คนรวมกลุ่มกันนะครับก่อให้เกิดอารยธรรมขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับนั้นทะเลทรายไม่ใช่มีแค่ข้อเสียมีข้อดีเหมือนกัน ในภาพข้างล่างนี้นะครับที่เห็นด้านหลังครูนี้เป็นภาพของโอเอซิสเป็นที่ชุ่มน้ำกลางทะเลทรายครับ ทะเลทรายแม้จะมีความแห้งแล้งครับแต่บางจุดบางแห่งมันก็เกิดที่ชุ่มน้ำขึ้นมาเขาเรียกว่าโอเอซิสเป็นที่ที่ต้นไม้ขึ้นได้เป็นแหล่งน้ำใต้ดิน นะครับ อันนี้เพิ่มเติมให้ประการต่อมาครับในเรื่องของ เชื้อชาติและก็ศาสนา ทำให้เวนตรงนี้มีความรุ่งเรืองก็คือเรื่องของชนชาติครับ ชนชาติในเอเชียใต้โดยส่วนใหญ่เป็นชนชาติเดียวกันนั่นคือชนชาติอาหรับพูดภาษาเดียวกันครับแล้วก็นับถือศาสนาเดียวกันก็คือศาสนาอิสลามโดยเฉพาะในช่วงของจักรวรรดิมุสลิมรุ่งเรืองอย่างมากเนี่ยนะครับโดยเฉพาะใน ช่วงราชวงศ์อุมัยยะห์กับอับบาซียะห์เนี่ยจักรวรรดิมุสลิมรุ่งเรืองอย่างมากนะครับแล้วก็มีความก้าวหน้าทางวิทยาการเพราะว่าอย่างที่ครูบอกเขาก็ผสมผสานเอาความรู้จากยุโรปนะจากเอเชียจากแอฟริกาเข้าไปผสมผสานนะครับยกตัวอย่างเช่นเอารับเอาเรื่องของปรัชญาวิทยาศาสตร์จากกรีกโรมันเข้าไปแล้วก็ไปแปลภาษาอาหรับอย่างเงี้ยครับรับเอาเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์มาจากอินเดียทางการแพทย์ต่างๆ นะครับแล้วก็รับเรื่องของความเชื่อวิทยาศาสตร์สถาปัตยกรรมด้วยบางส่วนนะครับจากแอฟริกาเข้าไปด้วยนะครับ ก็ผสมผสานจนมีความก้าวหน้าใช้คำว่ามีความก้าวหน้าอย่างมาก อาจจะใช้คำว่าก้าวหน้าแต่ว่าชาติตะวันตกอีกนะครับในช่วงนั้นในอดีตนะครับ ทีนี้มาดูพัฒนาการของเขานะครับคร่าวๆก่อน ชนเผ่าแรกที่เข้ามาอยู่ตรงนี้คือพวกซูเมเรียนครับบริเวณลุ่มแม่น้ำไซกริสยูเฟรติสแล้วก็สร้างอารยธรรมที่เรียกว่าอารยธรรม เมโสโปเตเมียนะครับชาวซูเมเรียนเป็นชนเผ่าหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ส่งทอดสู่ชนเผ่าอื่นๆที่เข้ามาครอบครองดินแดนตรงนี้นะครับจนกระทั่งเข้าสู่ยุคของจักรวรรดิมุสลิมพูดง่ายๆคือชนเผ่าต่างๆหันมานับถือศาสนาเดียวกันก็คือศาสนาอิสลามนะครับ ภายใต้ความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวกันก็คืออัลเลาะห์นะครับก็มีความรุ่งเรืองอย่างมากในสมัยราชวงศ์อุมัยยะห์กับอับบาซียะห์นะครับจนกระทั่งเริ่มเสื่อมลง ในช่วงคือการเข้าสู่สงครามครูเสดสงครามครูเสดเป็นสงครามของชาวคริสต์ชาวคริสต์เรียกตัวเองว่าพวกครูเสด ที่จะไปต่อสู้กับชนชาติอื่นที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์แค่นั้นเองนะครับหนึ่งในนั้นที่เป็นศัตรูของเขาก็คือ ชาวอิสลามมุสลิมใช้ง่ายๆคำนี้นะครับก็นำความเสื่อมมาให้จักรวรรดิมุสลิมด้วยนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อดีของสงครามครูเสดอยู่ก็คือสงครามนี้มันก่อให้เกิดการถ่ายทอดหรือส่งผ่านระหว่างทางวัฒนธรรมขึ้นระหว่าง วัฒนธรรมของชาวเอเชียเราคือโลกตะวันออกเรา ไปสู่โลกตะวันตกโดยมีคนที่ส่งผ่านก็คือถือเป็นตัวกลางคือชาวเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือชาวอาหรับนั่นแหละนะครับเช่นเอาเรื่องของความรู้ทั้งเรื่องของการใช้เข็มทิศกระดาษดินปืนต่างๆเนี่ยจากเอเชียออกไปสู่ยุโรปหรือเรื่องของคณิตศาสตร์การแพทย์จากอินเดียหรือเอเชียใต้เข้าไปใน ยุโรป ตะวันตกเองก็รับเข้าไปนะครับเอเชียตะวันตกเองเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เองก็รับเข้าไปนะครับหลังจากนั้นจักรวรรดิมุสลิมก็ล่มสลายครับก็มีชนเผ่าอื่นเข้ามารุกรานนะครับเช่นพวกมองโกลนะครับหลังจากนั้นก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของอีกจักรวรรดิหนึ่งนะครับซึ่งเข้าสู่ในยุคของการล่าอาณานิคมก็คือจักรวรรดิออตโตมัน จักรวรรดิออตโตมันมีศูนย์กลางอยู่ในประเทศตุรกีในปัจจุบันนี้นะครับก็ครอบครองดินแดนตรงนี้อยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ดินแดนตรงนี้ในช่วงหลังๆอย่างที่ว่าเอเชียตะวันตกเฉียงใต้พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายครับประกอบกับช่วงหลังเนี่ยมีการพัฒนาวิทยาการต่างๆในยุโรปหรือตะวันตกเนี่ยให้มีความก้าวหน้าของมุสลิมนะครับดินแดนตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ นะครับโดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 17 ก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นมีการปฏิวัติของวิทยาศาสตร์มาก่อนแล้วนะครับ ก็ทำให้ดินแดนตรงนี้ไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจเพราะว่า ความรู้ต่างๆก็เริ่มล้าหลังลงประกอบกับพื้นที่ส่วนใหญ่ครับมันไม่ค่อยมีทรัพยากรอะไรเพราะตอนนั้นเขาเห็นแต่ทะเลทราย นะครับจนกระทั่ง สิ้นสงครามโลกครั้งที่1ครับจักรวรรดิออตโตมันแพ้ให้กับจักรวรรดิตะวันตกอื่นโดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศสดินแดนตรงนี้ก็เลยตกเป็นของอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับในเวลาต่อมาอังกฤษก็มีการเปิดใช้คลองคลองหนึ่งขึ้นมาก็คือคลองสุเอซทำให้ดินแดนตรงนี้เริ่มมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะมันกลายเป็นศูนย์กลางเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญของโลกเลยก็ว่าได้ในขณะนั้นนะครับแทนที่เส้นทางเดิม ในอดีตที่ชาวตะวันตกใช้ก็คือต้องเดินทางอ้อม นะครับอ้อมแหลมกูดโฮปของแอฟริกาพูดง่ายๆต้องอ้อมแอฟริกาไปถึงจะไปติดต่อกับโลกตะวันออกได้เช่นในอินเดียหรือจีนได้แต่เมื่อมีการเปิดใช้คลองนี้นะครับในช่วงที่อังกฤษเข้ามาครอบครองเนี่ยแต่จริงๆแล้วคลองนี้สร้างในสมัยจักรวรรดิออตโตมันนะครับแต่เผอิญจักรวรรดิออตโตมันแพ้ซะก่อนนะครับ มันก็เลยตกเป็นของอังกฤษอังกฤษก็เลยเปิดใช้พอเปิดใช้ก็ทำให้เส้นทางตรงนี้กลายเป็นเส้นทางใหม่ ทางการเดินเรือที่สำคัญนะครับในการติดต่อค้าขายของชาติตะวันตกกับโลกตะวันออกนะครับคือไม่ต้องอ้อมแอฟริกาละและยิ่งทวีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นในชาติตะวันของชาติตะวันตกก็คือเริ่มมีการขุดพบน้ำมัน ในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้พูดง่ายๆ เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ไม่ได้มีแค่ทะเลทรายแล้วมันมีน้ำมันด้วยก็ยิ่งทำให้ที่บริเวณตรงนี้ เริ่มมีความน่าสนใจชาวตะวันตกก็เข้ามาพูดง่ายๆมาถลุงมาใช้ประโยชน์มากอบโกยประโยชน์จากน้ำมันเหล่านี้นะครับจนกระทั่งเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ชาติตะวันตกก็ให้เอกราชกับบรรดาประเทศต่างๆในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หลายประเทศก็แยกตัวออกไปนะครับ แต่ชาวตะวันตกก็ทิ้งปัญหาเอาไว้ให้อีกครับโดยชาวตะวันตกไปสนับสนุนให้ชาวยิวตั้งประเทศประเทศหนึ่งขึ้นมาคือประเทศอิสราเอลก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวยิวกับชาวอาหรับ นะครับชาวยิวนับถือศาสนายิวนะครับชาวอาหรับนับถือศาสนาอิสลามก็เกิดให้เกิดปัญหาเรื้อรังนะครับทางด้านเชื้อชาติและศาสนาจนถึงปัจจุบันนี้ก่อเกิดสงครามต่างๆมากมายปัจจุบันนี้ในเอเชียตะวันตกใต้ก็ยังไม่สงบนะครับยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อชาติศาสนาอยู่นะครับเป็นปัญหา เรื่องของประเทศอิสราเอลนี่แหละนะครับแต่ว่าแม้ว่าจะเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างชาวอาหรับระหว่างชาวมุสลิมกับชาวยิวก็ตามนะครับ ประเทศต่างๆก็ยังมีการรวมตัวกันเป็นผู้ค้าน้ำมันอย่างที่บอกทรัพยากรสำคัญของที่นี่คือน้ำมัน มีการรวมตัวกันเป็นโอเปกครับเป็นผู้ผลิตและส่งออกน้ำมันแล้วก็มีอิทธิพลและบทบาทอย่างมากในเวทีโลกนะครับจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ย ช่วงปี 1968 ได้มีการตั้งอีกองค์กรหนึ่งขึ้นมานะครับองค์กรเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าเน้นไปที่ประเทศอาหรับนะครับก็คือ OAPEC นะครับก็เป็นผู้ส่งออกน้ำมันแล้วก็มีบทบาทอย่างมากในเวทีโลกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองและเศรษฐกิจโลกนะครับทีนี้มาดูสรุปในแต่ละด้านนะครับทางด้านการเมืองก่อนแล้วกันนะครับ การปกครองในอดีตอย่างที่ครูบอกครับในเรียนตรงนี้มีหลายชนเผ่ามากแต่ชนเผ่าแรกที่เข้ามาอยู่แล้วก็สร้างสัญญธรรมคือพวกซูเมเรียน เข้ามาอยู่ตรงนี้บริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสสร้างอารยธรรมที่เรียกว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียแล้วก็ค่อยพัฒนาการปกครองจากการปกครองแบบนครรัฐ ไปสู่การปกครองแบบจักรวรรดิ นะครับแล้วก็เริ่มมีการรับเอาวัฒนธรรมของชาวกรีกโรมันก็ผสมผสานเพราะเขาอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับจนกระทั่งศตวรรษคริสตศตวรรษที่7ครับ ชาวอาหรับนะครับทั้งที่พวกเร่ร่อนได้ตั้งถิ่นฐานอยู่กับที่ได้รวมกลุ่มกันแล้วก็ความเชื่อภายใต้เทพเจ้าองค์เดียวกันก็คืออัลเลาะห์และก่อให้เกิดศาสนาสำคัญก็คือศาสนาอิสลามนะครับทำให้ดินแดนตรงนี้เจริญรุ่งเรืองอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงของจักรวรรดิมุสลิมโดยเฉพาะในสมัยราชวงศ์อุมัยยะห์กับอับบาซียะห์ หลังจากนั้นก็เข้าสู่สงครามครูเสดอย่างที่ว่าครับก็นำความเสื่อมมาให้จักรวรรดิแล้วก็ทำให้ดิน พวกอื่นเข้ามาครอบครองดินแดนตรงนี้คือพวกมุสลิม หลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุคของการล่าอาณานิคมจักรวรรดิบริเวณตรงนี้ก็เลยถูกปกครองโดยจักรวรรดิออตโตมัน ในเวลาต่อมาจักรวรรดิออตโตมันก็คือตุรกีในปัจจุบันนี่แหละนะครับ หลังจากนั้น จักรวรรดิออตโตมันก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่1แล้วก็เขาพ่ายแพ้กับสงครามครั้งนี้ครับบริเวณตรงนี้ก็เลยตกเป็นของอีกจักรวรรดิหนึ่งของยุโรปก็คือจักรวรรดิอังกฤษและก็ฝรั่งเศสดินแดนตรงนี้ก็เลยโดนครอบครองโดยชาวอังกฤษและฝรั่งเศสแล้วก็เข้ามาควบคุมเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะครับโดยเฉพาะ เริ่มมีการเปิดใช้คลองสุเอซนำไปสู่การค้นพบน้ำมัน ดินแดนตรงนี้ก็โดนชาวตะวันตกถลุงอย่างมากครับจนกระทั่งเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2หลังสิ้นสงครามโลกครั้งที่2ดินแดนตรงนี้ก็ได้รับอิสระให้เป็นเอกราชแต่ว่าอย่างที่ครูบอกครับ ชาวตะวันตกนอกจากให้เอกราชแล้วยังทิ้งปัญหาไว้คือไปสนับสนุนให้มีการตั้งประเทศอิสราเอลของชาวยิวทำให้เกิดปัญหาระหว่างเชื้อชาติและศาสนาขึ้นมาระหว่างชาวยิวซึ่งนับถือศาสนายิวกับชาวอาหรับที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วก็เป็น สงครามต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่คือทางการเมืองนะครับทีนี้มาดูเศรษฐกิจครับอย่างที่กูบอกภูมิภาคนี้ตั้งอยู่ระหว่างทวีปเอเชียแอฟริกาและยุโรปนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณมหาสมุทรอินเดียก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางทางการค้าทั้งทางทะเล แล้วก็ทางบกก็คืออยู่ไม่ไกลเส้นทางสายแพรไหมด้วยนะครับดินแดนตรงนี้ก็เลย พูดง่ายเป็นดินแดน ของชาวอาหรับที่เก่งเรื่องของการค้าเป็นพ่อค้าคนกลางอยู่ตรงกลางพอดีนะครับส่วนการเกษตรนะครับก็เป็นพื้นฐานอยู่พื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วก็ ขยายไปสู่ลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนี่คือเหมาะสมในการทำการเกษตรนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆก็เหมาะสมในการทำการเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นกองคาราวานเร่ร่อนตามทุ่งหญ้าแห้งแล้งต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนการค้าขายเนี่ยนะครับเริ่มมีความรุ่งเรืองอย่างมากในช่วงของจักรวรรดิมุสลิมรุ่งเรืองนะครับก็เข้ามาเป็น เขาเรียกนะเป็นพ่อค้าคนกลางคนมุสลิมเก่งการค้าชาวอาหรับเก่งการค้าอยู่แล้วนะครับจนกระทั่งเข้าสู่สงครามครูเสดจักรวรรดิมุสลิมเริ่มเสื่อมอำนาจหลังจากนั้นก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมัน แล้วก็พอสิ้นสงครามโลกครั้งที่1บริเวณตรงนี้ก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวตะวันตกนะครับโดยเฉพาะอังกฤษกับฝรั่งเศสอังกฤษฝรั่งเศสก็เข้ามาควบคุมทางการค้าอะไรต่างๆแล้วก็ ขุดเอาทรัพยากรต่างๆโดยเฉพาะน้ำมันเอาไปใช้ประโยชน์อย่างมากนะครับ โดยเฉพาะ บทบาทสำคัญที่เปิดโลก อย่างมากให้กับเอเชียตะวันตกเฉียงใต้คือการเปิดใช้คลองสุเอซก่อนนะนี่คือเริ่มต้นก่อนนะครับ ของคลองสุเอซตอนที่อังกฤษเปิดใช้นะครับหลังจากนั้นก็ยิ่งทวีความน่าสนใจในช่วงที่มีการค้นพบน้ำมันมากยิ่งขึ้น แล้วก็พอสิ้นสงครามโลกครั้งที่2อย่างที่ว่าครับ อังกฤษฝรั่งเศสหรือชาวตะวันตกให้เอกราชกับดินแดนตรงนี้แต่เขาก็ทิ้งปัญหาไว้ให้ก็คือไปสนับสนุนให้มีการตั้ง ประเทศอิสราเอลของชาวยิวนะครับแต่ว่าในทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ย เขาก็มีการรวมกลุ่มของ OPEC อย่างที่ว่านะครับเป็นผู้ผลิตและค้าส่งออกน้ำมันของโลกนะครับแล้วก็มีบทบาทอย่างมากนะครับ ทีนี้มาดูด้านสังคมครับ ด้านสังคมเนี่ยเริ่มต้นอย่างที่ครูบอกเรียนตรงนี้มีหลายชนเผ่ามากนะครับแรกๆก็ปกครองแบบชนเผ่า หลังจากนั้นพอมีการรวมกลุ่มทางวัฒนธรรมก็เริ่มพัฒนาจากการปกครองแบบชนเผ่าก็เป็นการปกครองแบบนครรัฐ จากการปกครองแบบนครรัฐก็เป็นแบบจักรวรรดินะครับโดยเฉพาะในช่วงของจักรวรรดิมุสลิมที่มีการยอมรับศาสนาอิสลามศาสนาเดียวกันนะครับ ชนเผ่าก็มี2แบบรูปแบบนะลืมบอกไปนะครับคือพวกที่เร่ร่อน อยู่ในทะเลทรายอีกพวกหนึ่งตั้งถิ่นฐานพวกนี้จะอยู่บริเวณที่อุดมสมบูรณ์หน่อยก็คือแถวๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ยาวไปจนถึงลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็หันมานับถือศาสนาเดียวกันหรือเทพเจ้าองค์เดียวกันนั่นคืออัลเลาะห์ก่อให้เกิดศาสนาอิสลามแล้วก็นำความรุ่งเรืองอย่างมากให้กับ ดินแดนตรงนี้ นะครับ เลยไปเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในช่วงของการมีสงครามครูเสดนะครับอันนี้เพิ่มเติมให้เล็กน้อย ระหว่าง สงครามระหว่างชาวคริสต์กับชาวมุสลิมนะครับมันก็ก่อให้เกิดข้อดีอย่างที่ครูว่านะครับมันส่งผ่านในเรื่องของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนะครับนี่คือ เอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับวันนี้สรุปแค่นี้นะครับคราวหน้าเจอกันในอีกทีในเรื่องของเอเชียกลางขอบคุณครับ